ไม่เคยรู้ได้เล่นเรื่องนี้ คนดูหลงรักทั้งพี่ทั้งน้อง รู้จักน้องมาตา บทแตงหวานในอุ้มรักปาฏิหาริย์ที่แท้ดังมาตั้งแต่เกิด ลงจอตอนแรกก็พกความน่ารักมาเต็มกระเป๋าสำหรับอุ้มรักปาฏิหาริย์ผลงานละครค่ำศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรื่องล่าสุดของช่อง7สี ที่นำแสดงโดย2ดาวรุ่งโดนัทภัทรพล และเมเมธัญวี รวมทั้งหนูน้อย น้องมาตา หรือเด็กหญิงมาตาลินป้องศรีโดยสำหรับเรตติ้ง EP แรกทำได้ไปไม่มากไม่น้อยที่ 3.1 สำหรับอุ้มรักปาฏิหาริย์สร้างจากบทประพันธ์ของสมผักบทโทรทัศน์โดยพิมธนากำกับการแสดงโดยปัญญาชุ่มฤทธิ์กับเรื่องราวของอติรุธหรือพีมโดนัทภัทรพลซุปเปอร์สตาร์ที่ปิดหัวใจกลายเป็นคนเย็นชาเพราะความรักในอดีตจนกระทั่งเขาได้พบกับแตงหวานน้องมาตามาตาลินลูกสาวพระแพงเมเมธัญวีอดีตคนรักที่ตัดขาดกันไปเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้พีมทั้งตื่นเต้นดีใจและตกใจเขาพยายามพิสูจน์ว่าแตงหวานคือลูกของเขาแม้พระแพงจะปฏิเสธไม่ยอมรับเพราะพระแพงเองก็เจ็บปวดกับความรักครั้งนั้นเช่นกันทิฐิที่เกิดขึ้นในใจจะถูกปาฏิหาริย์แห่งรักที่มีสลายจนทำให้ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้ากันได้หรือไม่เชื่อว่าในเวลานี้ใครก็ต่างตกหลุมรักหนุ่มน้อยยิ้มเก่งอย่างน้องมาตาหรือเด็กหญิงมาตาลินป้องศรีจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยที่ขณะนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะนอกจากน้องมาตาจะเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มและมาพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้โลกสดใสแล้วสไตล์การแต่งตัวก็คิ้วไม่แพ้กันปัจจุบันน้องมาตาอายุ 5 ขวบโดยมีคุณแม่การ์ตูนอัมพาพันธ์คำคุณคุณแม่คนสวยของน้องมาตาทำหน้าที่ฝ่ายคอสตูมคอยดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความน่ารักของแฟชั่นนิสต้าตัวจิ๋ววันนี้เราจะขอพาทุกคนไปชมภาพความน่ารักของน้องมาตามาฝากกันรับรองว่าทุกคนจะต้องตกหลุมรักแฟชั่นนิสต้าตัวจิ๋วคนนี้กันอย่างแน่นอน